สามวิธีง่ายๆ เพิ่มเพื่อนในไลน์ไม่ยากอย่างที่คิด สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันกวิตา ในรายการ ไอทีวัยเก๋า รายการ ไอที สำหรับคนเก๋าๆ ที่จะทำให้คุณเข้าใจเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้น เคยไหมคะ อยากเพิ่มเพื่อนในไลน์แต่ไม่รู้ว่าทำยังไง พอโทรไปถามลูกหลาน ฟังแล้วก็ลืมบ้าง ไม่เข้าใจบ้าง ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป ถ้าชาววัยเก๋าได้ดูคลิปนี้ วันนี้ดิฉันจะมาสอนวิธีการเพิ่มเพื่อนในไลน์กันค่ะ ซึ่งในไลน์นั้นมีการเพิ่มเพื่อนอยู่ สาม วิธี วิธีที่หนึ่งคือการเพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี ไลน์ ขั้นตอนแรกให้กดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ ก่อนเลยค่ะ
ซึ่งจะเป็นรูปก้อนความคิดสีขาว ขอบด้านนอกสีเขียวนะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วให้ไปที่หน้าหลัก สังเกตง่ายๆ จะมีคำว่าหน้าหลักอยู่ด้านบน จากนั้นให้มองหาเครื่องหมายบวก ซึ่งจะอยู่ด้านบนทางขวา บริเวณเดียวกันกับคำว่าหน้าหลัก เมื่อเจอแล้วให้กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นให้กดไปที่รูปแว่นขยาย ซึ่งจะอยู่ทางด้านขวาของจอ เมื่อกดเข้ามาแล้ว ที่หน้าจอด้านบนของเราจะเขียนว่าค้นหาเพื่อน จากนั้นมองลงมาเล็กน้อย จะเห็นวงกลมสีเขียวอยู่หน้าคำว่า ไอ ดี ด้านล่างของวงกลมจะมีช่องสีขาวไว้สำหรับใส่ ไอ ดี จากนั้นคลิกลงไปในช่องแล้วพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ ได้เลยค่ะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วให้กดไปที่แว่นขยายทางด้านขวาหนึ่งครั้ง จากนั้นจะมีโปรไฟล์ของเจ้าของ ไอ ดี ขึ้นมา ใต้รูปจะมีช่องสี่เหลี่ยมสีเขียว ให้เรากดไปที่คำว่าเพิ่มเพื่อน แค่นี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
จะทำยังไงถ้าเพื่อนของคุณจำ ไอ ดี ไลน์ ไม่ได้ วิธีการนั้นง่ายมากๆเลยค่ะ แต่การดู ไอ ดี ไลน์ นั้นจำเป็นต้องเป็นเจ้าของ ไลน์ เท่านั้นนะคะ จึงจะสามารถดูได้ โดยขั้นตอนแรกให้เข้าไปที่แอป ไลน์ ก่อนเลยค่ะ
จากนั้นให้กดเข้าไปที่หน้าหลัก ตามด้วยการกดเข้าไปที่ชื่อเจ้าของ ไลน์ เมื่อกดเข้ามาแล้ว ให้มองหารูปเฟือง ซึ่งจะอยู่ทางด้านบนมุมขวา เมื่อเข้ามา หน้าจอจะเป็นโปรไฟล์ของเจ้าของ ไลน์ ให้หาคำว่า ไลน์ ไอ ดี ที่ด้านขวาของช่อง ไลน์ ไอ ดี จะมี ไอ ดี ไลน์ ของเราอยู่ จากนั้นจำ ไอ ดี ไลน์ นี้ไว้ หรือดูจากโทรศัพท์เพื่อน แล้วพิมพ์ลงในโทรศัพท์เรา เพียงเท่านี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ส่วนวิธีที่สอง คือการเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรศัพท์ ซึ่งเหมือนกับวิธีการเพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี ไลน์ เลยค่ะ
เริ่มจากเข้าแอป ไลน์ เมื่อเข้าสู่หน้าหลัก ให้มองหาเครื่องหมายบวก ซึ่งจะอยู่ด้านบนฝั่งขวา เมื่อเจอแล้วให้กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นให้กดไปที่รูปแว่นขยาย ซึ่งจะอยู่ทางด้านขวาของจอ เมื่อกดเข้ามาแล้ว ที่หน้าจอด้านบนของเราจะเขียนว่าค้นหาเพื่อน จากนั้นมองลงมาจะเห็นวงกลมสีเขียวอยู่หน้าคำว่า ไอ ดี ซึ่งหลังคำว่า ไอ ดี จะมีวงกลมสีขาวอยู่ และจะมีคำว่าหมายเลขโทรศัพท์ ให้เรากดไปที่วงกลมสีขาว หน้าคำว่าหมายเลขโทรศัพท์ วงกลมสีขาวจะกลายเป็นวงกลมสีเขียวแทน จากนั้นแป้นพิมพ์ตัวเลขจะเด้งขึ้นมาจากด้านล่าง ให้เราทำการกดเบอร์โทรศัพท์ได้เลยค่ะ เมื่อกดเบอร์เสร็จ ให้กดไปที่รูปแว่นขยาย ทางด้านหลังของช่องใส่เบอร์โทรศัพท์หนึ่งครั้ง จะมีโปรไฟล์ของเจ้าของเบอร์เด้งขึ้นมา ใต้รูปจะมีช่องสี่เหลี่ยมสีเขียว ให้เรากดไปที่คำว่าเพิ่มเพื่อน
เพียงเท่านี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ แต่การเพิ่มเพื่อนโดยใช้เบอร์โทรศัพท์นั้น จะสามารถใช้ได้กับคนที่ลงทะเบียนไลน์โดยใช้เบอร์โทรศัพท์เท่านั้นนะคะ หากไม่ได้ลงทะเบียนไว้ก็จะค้นหาไม่เจอค่ะ วิธีสุดท้ายคือวิธีที่สามค่ะ ซึ่งเป็นการเพิ่มเพื่อนด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ซึ่งวิธีนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ โดยขั้นตอนแรกเหมือนเดิมเลยค่ะ เริ่มจากกดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ ก่อนเลยนะคะ
เมื่อเข้าสู่หน้าหลัก ให้สังเกตมองหาเครื่องหมายบวกทางขวา เมื่อเจอแล้วให้กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นให้มองหาคำว่า คิว อาร์ Code ซึ่งจะอยู่ใต้คำว่าเพิ่มเพื่อนเลยค่ะ จะมีสัญลักษณ์เป็นเหมือนรูปเขาวงกต เมื่อเจอแล้วให้กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นที่หน้าจอของเราจะเห็นว่าเป็นภาพจากกล้อง ให้เรานำกล้องโทรศัพท์ของเราไปจ่อ คิว อาร์ Code ของเพื่อนเราได้เลยค่ะ จากนั้นหน้าจอจะเด้งโปรไฟล์ของเจ้าของ ไอ ดี ไลน์ ขึ้นมา ใต้รูปจะมีช่องสี่เหลี่ยมสีเขียว ให้เรากดไปที่ช่องที่เขียนว่าเพิ่มเพื่อน เพียงเท่านี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
และถ้าหากคุณผู้ชมอยากเปิด คิว อาร์ Code ของตัวเองเพื่อให้เพื่อนๆสามารถแอดมาได้ วิธีการนั้นง่ายมากๆเลยค่ะ ซึ่งขั้นตอนในการทำนั้นจะเหมือนกับการเพิ่มเพื่อนด้วย คิว อาร์ Code แต่จะต่างกันเพียงแค่นิดเดียว วิธีการนั้นคือ
เมื่อเข้าแอป ไลน์ และเข้าสู่หน้าหลักมาแล้ว ให้มองหาเครื่องหมายบวกทางขวาเหมือนเดิมเลยค่ะ จากนั้นหาคำว่า คิว อาร์ Code ที่เป็นรูปคล้ายๆเขาวงกต เมื่อเจอแล้วให้กดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อหน้าจอเด้งมาสู่หน้ากล้อง ให้สังเกตหาคำว่า คิว อาร์ Code ของฉัน ซึ่งจะอยู่ใต้กรอบสี่เหลี่ยม เมื่อเจอแล้วให้กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นจะมีรูป คิว อาร์ Code ของคุณผู้ชมเด้งขึ้นมา เพียงเท่านี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการเพิ่มเพื่อนในแอปพลิเคชัน ไลน์ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ หากคุณผู้ชมสะดวกในการเพิ่มเพื่อนแบบไหน อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยหรืออยากให้เรามาสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปของเราได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับรายการของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้รายการ ไอทีวัยเก๋าขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
และหากคุณผู้ชมดูคลิปของเราไม่เข้าใจ สามารถย้อนชมคลิปได้โดยวิธีง่ายๆ เพียงแค่ใช้นิ้วกดไปที่ปุ่มวงกลมสีแดงด้านล่าง และลากไปยันวินาทีที่คุณผู้ชมดูไม่ทันได้เลยค่ะ ขอย้ำอีกครั้งนะคะ หากคุณผู้ชมดูคลิปของเราไม่เข้าใจ สามารถใช้นิ้วกดไปที่ปุ่มวงกลมสีแดงด้านล่าง และลากไปทางซ้ายเพื่อย้อนชมคลิปของเราได้เลยค่ะ หรือคุณผู้ชมจะทำการแตะที่ด้านซ้ายของจอสองครั้ง เพื่อเป็นการย้อนชมคลิปค่ะ ซึ่งการแตะที่ด้านซ้ายของหน้าจอนั้น จะทำให้คลิปย้อนไปได้ สิบ วินาทีค่ะ